สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะใน part คำศัพท์กันบ้างเนาะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างกับการติว conversation นะคะ หวังว่าจะไม่ยากเกินไป วันนี้เป็นหมวดคำศัพท์เนาะ ก็จะเป็นหมวดที่ท้าทายมากขึ้นนะคะ ท้าทายมากๆสำหรับน้องๆบางคนที่ไม่เคยสะสมศัพท์เลยนะคะ รอบนี้แหละเราก็จะรู้สึก อือหือ ศัพท์แอบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ทีนี้ก่อนเริ่มติวนะ พี่ก็มีจดหมายน้อยฝากไปถึงน้องๆว่าให้ stay patient and trust your journey นะคะ ก็คือว่าให้เราเนี่ยอดทนเข้าไว้นะคะ คำว่า stay จะต้องบวก adjective เท่านั้นเนาะ แอบสอน grammar นิดนึงนะคะ คำว่า patient ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าอดทน แต่คำนี้ patient ถ้าเป็นคำนามแปลว่าคนไข้เนาะ เขาบอกว่าเนี่ยจงอดทนนะคะ stay patient และก็ให้ trust trust ในที่นี้แปลว่าให้ไว้วางใจ ให้เชื่อมั่นใน your journey ก็คือการเดินทางนะคะ แต่ละคนมีเส้นทางชีวิตไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นอยากให้เราเชื่อมั่นว่าเออที่ทำอยู่นะ ทิศทางที่กำลังเดินอยู่นะคะ มันจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีๆนะคะ น้องคิดว่าเออมันจะดีขึ้นเนาะ ดังนั้นทำให้เต็มที่นะคะ น้องอย่างน้อยนะเราไม่เสียใจภายหลัง โอเค วันนี้นะคะ น้องข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ ในหมวดคำศัพท์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ หก นะคะ น้อง They use an automatic dot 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 to turn the lights on and off สำหรับน้องๆที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ พี่จะบอกว่าระดับความยากต่างๆนะคะ อ้างอิงจากปีล่าสุดคือปี หกแปด นะคะ หนูจะเห็นว่ามันก็มีความยากขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยนะ คำศัพท์อะไรเงี้ยก็จะมีใหม่ๆเข้ามาอยู่พอสมควรนะคะ อยากให้น้องเตรียมความพร้อมให้เต็มที่เนาะ อ่ะ ข้อนี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาต้องการเป็นคำนามแน่ๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาทั้งหมดก็เป็นคำนามนะคะ สิ่งที่เขาวัดคือความหมาย เราต้องรู้ความหมายนะคะ ถ้าเราไม่รู้ทั้งหมดอย่างน้อยเราควรจะตัด choice ได้นั่นเองเนาะ เราก็ค่อยๆแปลไปแล้วบอกว่าพวกเขาใช้ automatic ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าอัตโนมัติ ใช้บางอย่างที่เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อที่จะ turn turn อะไรบางอย่าง on แล้วก็ turn บางอย่าง off นะคะ turn on นะว่าเปิด turn off แปลว่าปิดนะคะ ทำอะไรเลย เปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินะคะ เราเจอคำว่า lights นะคะ แปลว่าไฟได้นะคะของไฟฟ้าในที่นี้เนาะ ไม่ใช่ไฟแบบไฟร้อนๆ ถ้าไฟร้อนๆ เราเรียกว่า fire อ่ะ ข้อนี้เราบอกว่าพวกเขาใช้จุดจุดจุดที่อัตโนมัติ ข้อ A คำว่า device แปลว่าอุปกรณ์นะอีกคำหนึ่งที่ควรรู้ก็คือ tool หรือเครื่องมือนะคะเนาะต่อไปข้อ B คำว่า material แปลว่าวัสดุวัสดุนะคะ วัสดุ หรือเนื้อหา ขึ้นอยู่กับบริบท ถ้าเนื้อหาเนี่ยใช้ในเชิงการสอน ส่วนวัสดุก็อย่างเช่นเราบอกว่ามันเป็น natural material อ่ะหนูจำอย่างนี้ก็ได้นะคะ natural material ก็คือเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ก็คือทำไม่ได้อ่าเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม eco friendly นั่นเองนะคะน้อง โอเค พี่เขียนให้ตรงนี้นะคะ natural เขียนอย่างนี้ material นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากธรรมชาติย่อยสลายได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ network แปลว่าเครือข่ายนะคะ เครือข่าย controller นะคะ แปลว่าเป็นตัวควบคุม ตัวควบคุมนะคะ หรือผู้ควบคุมอะไรอย่างนี้ เวลาเราพูดถึง controller นะ เรานึกถึงอะไรเลย รีโมทใช่ไหม ต้องบอกว่าคนไทยเราเรียกแค่รีโมท เวลาเราพูดรีโมทปุ๊บ เรารู้เลยว่าเรากำลังพูดถึงไอ้ตัวที่กดกับทีวีใช่ไหม เปลี่ยนช่องอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ มันคือ remote controller นะคะน้อง แปลก็คือว่าตัวควบคุมระยะไกล คำว่ารีโมทแปลว่าไกลนะคะ controller ก็คือตัวควบคุมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนไทยตัดคำว่า controller ออก พูดแค่ remote ที่แปลว่าไกลไกลไกลอย่างเดียว <laughs> นะคะ โอเค ข้อนี้นะน้องๆ เราพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ได้แบบอัตโนมัติในการเปิดปิดไฟนะคะ ไม่ต้องเดินไปปิดเองเนาะ มันอาจจะมีไฟหลายดวงมากนะคะ สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ น้องๆข้อที่หกเนี่ย เราใช้ device ไม่ใช้ controller เพราะว่ามันมีคำว่า automatic ที่แปลว่าอัตโนมัตินะคะ เราควรใช้กับคำว่าอุปกรณ์มากกว่าตัวควบคุม เพราะว่าตัวควบคุมเนี่ยมันแปลว่าจะต้องมีคนควบคุมสั่งการไง ถูกปะ ดังนั้นเราควรใช้คำว่า device มากกว่า ข้อถัดมานะคะน้องพูดถึง thunderstorms ก็คือพายุฝนนะคะ เราบอกว่าเป็นพายุฝนที่โหมกระหน่ำเลยเนี่ย มัน typically คำศัพท์นี้นะคะ มันเหมือนกับโดยปกติแล้วนะคะ โดยปกติแล้ว มันจะจุดๆๆในที่นี้เป็น adverb นะคะ มันจะไปขยาย verb ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดที่เขาให้มา มันเป็นอะไรอยู่แล้ว เป็น verb แหละ เพราะเขาไม่ได้วัด grammar แต่วัดความหมายเนาะ เราบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันจะจุดๆๆภายหลังช่วงเวลาที่วันนั้นเนี่ยมันร้อนแล้วก็ทำไมด้วยน้อง แล้วก็ชื้นนะคะ humid วันไหนร้อนๆชื้นๆตัวเหนียวๆทำไมเลย มันจะเกิดพายุฝนโหมกระหน่ำใส่เราเลยนะนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนเล็กๆนะคะ ให้เรารู้คำศัพท์นะคะน้องมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่า occur คำนี้แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ appear แปลว่าปรากฏอ่า destroy ทำลาย prepare ก็คือเตรียมค่ะเราบอกว่าพายุฝนเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะทำลายใช่เปล่าไม่ใช่นะคะ เราตัด choice ก่อน พายุฝนเนี่ยมันจะเตรียมนะคะ หลังจากที่มีสองเหตุการณ์นี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นเราจะเหลือให้เราเนี่ยสับสนอยู่สอง choice นะคะ คือกรรมการเนี่ยเขาจะค่อนข้างมาในรูปแบบเนี้ยนะให้เราลังเลนิดนึงว่าเฮ้ยตอบอะไรดีนะคะคำว่า occur กับคำว่า appear ต่างกันนิดนึงนะคะน้อง occur เนี่ยเกิดขึ้นนะเราส่วนใหญ่ก็จะใช้กับสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเป็นอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้น เช่นเอาสิ่งที่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะเช่น earthquakes เราจะเน้นไปที่ตัวสถานการณ์นะคะน้อง เช่นสถานการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นนะคะ often occur in Japan นะคะเราบอกว่ามันมักจะเกิดขึ้นในญี่ปุ่น ดังนั้นคำว่า occur ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เน้นย้ำว่ามันอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราเน้นย้ำที่ตัวสถานการณ์นะคะ ขณะที่คำว่า appear น้อง appear ที่แปลว่าปรากฏเนี่ย เราจะใช้กับสิ่งที่เรามองเห็น เราเน้นกับสิ่งที่เราตาเนื้อเราไปสัมผัสเท่านั้น เราไม่ได้เน้นไปที่ตัวสถานการณ์ เราเน้นในสิ่งที่เรามองเห็นว่าเราเห็นอะไร เช่นนะคะ เราพูดถึง อืม The magician นะคะ นักมายากล made ทำให้ the rabbit ทำให้กระต่ายเนี่ย appear ปรากฏขึ้นนะคะ out of nowhere ก็คืออยู่ดีๆเนี่ยนักมายากลเนี่ยก็ทำให้กระต่ายเนี่ยโผล่ขึ้นมา ดังนั้นคำว่า appear เนี่ยมันคือปรากฏหรือโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะคะ เราเน้นว่าเราเห็นอะไรนะคะ เท่านั้น เราไม่ได้เน้นในที่ตัวสถานการณ์เนาะ ระหว่าง it never occur นะคะ ตัวนี้กับอีกอันหนึ่งเป็น appears นะคะ ให้หนูเลือกระหว่าง choice occurs หรือ appear ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ it never occurs or it never appears to me เลือกมานะคะน้อง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ โอเค เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ทีนี้ข้อที่เจ็ดเนี่ยเราพูดถึงปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่เป็นพายุฝนเนี่ย โดยปกติแล้วเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ช่วงเวลาของวันนั้นเนี่ยมันร้อนชื้นมากเลย มันก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้ได้นะคะ เพราะงั้นข้อนี้ตอบ occur ได้เลยเนาะ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่แปด คุณหมอนะคะ หลายท่านเลย หนูเติม s เห็นปะ แบบนี้ คุณหมอหลายท่านเลย มักจะจุดๆๆผู้หญิงที่ pregnant เป็นอะไรเลย ผู้หญิงคนนี้ น้องบอกว่าตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ผู้หญิงที่มีน้องเนี่ย ควรจะ นี่หนูเห็นไหม avoid แปลว่าหลีกเลี่ยง intense physical activity to stay safe เพื่อที่จะให้ปลอดภัย ควรจะหลีกเลี่ยงคำว่า intense แปลว่ารุนแรง physical activity ก็คือกิจกรรมทางกายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะออกกำลังกายวิ่งเดินนะคะ ต่างๆ ควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันรุนแรงนะคะ ออกกำลังกายหรือเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ย ควรหลีกเลี่ยงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยนะคะ งั้นคุณหมอมักจะทำอะไรบ่อยๆ คำว่า often บ่อยๆนะคะ ทำอะไรบ่อยๆเลย ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ ข้อ A แปลว่าเสียใจนะคะ น้อง regret ข้อ B ignore ว่าเพิกเฉย ไม่สนใจ ข้อ C complain นะว่าบ่น ข้อ D emphasize เน้นย้ำนะคะ เหมือนคำว่า focus นะคะ โอ้เป็นอะไรที่บอกซ้ำๆให้ทำแบบนี้นะคะ ก็ชัดเจนเลยน้องๆว่าคุณหมอก็ต้องเตือนบอกคุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยให้ระมัดระวังนะคะการออกกำลังกายที่ intense ที่มันรุนแรงนะคะหรือการใช้ชีวิตนะเดินวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงนะคะต้อง avoid นะคะงั้นข้อนี้ตอบ emphasize นะคะได้คำตอบเรียบร้อยเหลืออีกสองข้อสุดท้ายนะคะน้องข้อที่เก้าพูดถึงจุดๆ earthquake earthquake แปลว่าแผ่นดินทำไมเลยไหวนะคะน้องแผ่นดินไหวคำนี้ต้องรู้แล้วนะกับคำอีกคำหนึ่งคำว่า disaster แปลว่าภัยพิบัตินะคะคำพวกเนี้ยเนาะต้องรู้บางทีเขาใส่คำว่าธรรมชาติเข้าไป natural disaster นะคะภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆโอเคแผ่นดินไหวที่มันจุดๆๆเนี่ย once claimed the lives of over a million people เราบอกว่ามันเนี่ยครั้งหนึ่งนะคะ once แปลว่าครั้งหนึ่งนะคะได้ทำไมเลยพรากชีวิตนะคะน้องคำนี้พรากชีวิต claim the lives คำว่า life เติม s ตัวนี้นะคะน้องมันมาจาก L I F E นั่นแหละแต่ว่าถ้า L I F E มันคือชีวิตเดียวแต่อันเนี้ยเขาพูดถึงหลายชีวิตนะคะหลายคนหลายชีวิตเลยอะที่ต้องตายไปนะคะเขาบอกว่าเป็นจำนวน over a million people เกินล้านอะนะดังนั้นนะคะน้องเราจะเห็นว่าแผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงนะคะเคยเขาเรียกว่าอะไรทำลายล้างมนุษยชาติได้เลยเนาะในอดีตกาลถูกไหมถ้าเราอ่านมาว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่โลกแรกนี่นานะคะมันเคยมีโลกก่อนหน้านี้ที่แบบมันถูกทำลายไปหรืออะไรอย่างนี้เนาะงั้นข้อที่เก้าน้องมันต้องเป็นแผ่นดินไหวแบบไหนอะที่มันทำให้คนตายเป็นล้านล้านได้ข้อ A คำว่า mild แปลว่าแปลว่าอะไรเอ่ยอ่อนๆนะคะน้องๆไม่รุนแรงคำนี้ถ้าเราพูดถึงคนมีไข้แล้วเขาบอกเขาเนี่ย I have a mild fever ก็จะเป็นไข้แบบต่ำๆไข้อ่อนๆไม่ได้ไข้สูงคำว่า huge แปลว่ายิ่งใหญ่ใหญ่โตนะคะมโหฬารหรือรุนแรงนั่นเองนะคะโอเคหนูโน้ตไว้นะใหญ่โตนะคะหรือให้ในความหมายแบบรุนแรงได้ huge Simple นะคะน้องแปลว่าง่ายๆเลย easy ง่ายดายนะคะ เรียบง่าย อย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ simple บอกคนนี้มีชีวิตที่ simple แปลว่าเป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่าย ไม่ชอบใช้ชีวิตอะไรแบบเพื่อที่จะหรูหราหรือว่า อ่า please คนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตแบบ simple เรียบง่าย มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ ไม่ต้องแบบอะไรมากมายนะคะ gorgeous แปลว่าสวยนะคะ สวยดูแพงอ่ะข้อนี้ งั้นข้อที่เก้าหนูตอบอะไรก็ต้องตอบ huge นะคะ ตอบ huge earthquake เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ ข้อที่สิบนะคะคำว่า individuals คำศัพท์นี้นะคะ ต้องไฮไลท์ละ น้อง น้องบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ individuals เติม s มาให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่เติม s มันจะแปลว่าปัจเจกบุคคล แปลว่าคนแต่ละคนนั่นเอง พอเติม s มาแล้วก็แปลว่าคนหลายๆคนนั่นแหละนะคะน้อง เขาบอกว่าคนบางคนนะคะเติมซ้ำเข้ามานะคะ show very little facial dot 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 even when feeling deep emotions คนบางคนเนี่ยแสดงอะไรเลย facial มาจาก face นะคะ แปลว่าหน้านั่นเองนะคะ แต่ว่าเติม al ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น adjective เนาะ เป็น adjective เขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยโชว์สีหน้าออกมาเนี่ย very little แปลว่าน้อยมากนะคะ น้อยมาก โชว์สีหน้าออกมาน้อยมาก even แม้กระทั่งเมื่อตอนที่พวกเขารู้สึกทำไมเลย deep emotions รู้สึกแบบขุ่นเคืองใจมากๆค่ะ deep emotions ตัวนี้ คืออาจจะรู้สึกโกรธมาก รู้สึกเศร้ามาก รู้สึกอิจฉา รู้สึกอะไรก็แล้วแต่ที่มันรุนแรง มันลึก คำว่า deep แปลว่าลึกนะคะ น้องถ้าแปลตรงตัว emotions คือความรู้สึก deep emotions คือความรู้สึกที่มันอัดอั้น มันขุ่นเคืองใจ แล้วมันจะ เขาเรียกอะไร อกอีปั้นจะแตกนะคะ <laughs> deep emotions ดังนั้นข้อนี้เราบอกคนบางคนเนี่ยเขาแสดงออกสีหน้าน้อยมากนั่นเอง คำว่าแสดงออกอะ น้องๆต้องใช้อะไรตรงนี้นะคะ คำนามตรงนี้ที่แปลว่าแสดงออก ข้อ A คำว่า description นะว่าคำอธิบายนะคะ มาจากคำว่า describe ถ้าหนูสังเกตดีๆ เห็นปะข้างหน้ามันเหมือนกันเลย มันต่างกันนิดเดียวตรงคำว่า cribe กับ cription นะคะ อธิบายนะคะ คำอธิบาย description ต่อไปนะคะ expression นี่แหละ การแสดงออกนะคะ การแสดงออกให้เห็นว่าเป็นยังไง expression Explanation คำอธิบายเหมือนกันนะคะ เออ เป็นคำอธิบาย มาจาก explain ไหนนะคะ ตัวนี้เป็น verb และคำสุดท้ายคำว่า decoration การตกแต่งนะคะ เป็นอะไรที่แบบมา decorate ให้มันสวยงามมากขึ้น ดูดีมากขึ้น อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ข้อที่สิบ ให้คำตอบว่า facial expression นะคะน้อง facial expression การแสดงออกทางสีหน้านั่นเองเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะน้องสำหรับหมวดคำศัพท์ ใครที่ติวจบมาจนถึงตอนนี้นะคะ สามารถส่งอีโมจิรูปอะไรดีนะวันนี้ พี่จะขออีโมจิเป็นรูป เอิ่ม ดอกไม้ก็ได้ที่หนูชอบนะคะ ในในเครื่องหนูมีดอกอะไรบ้างนะ ส่งมาได้เลยนะคะ หนูชอบดอกอะไร แล้วก็อาจจะเม้นบอกความรู้สึกได้นะว่าง่ายยากแค่ไหนนะคะ พร้อมไม่พร้อมยังไงตอนนี้นะ พรุ่งนี้บางคนจะไปสอบแล้วนะคะ ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นลูกรักของพระเจ้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ คลิปถัดไปจะเป็น Grammar นะคะ ใครอยากติว Grammar กันต่อ รออีกนิดเดียวนะคะ พี่จะทยอยโพสต์ให้ครบเร็วๆนี้ค่ะ